มีคำถามมาว่าถ้าลมหายใจเบา เราจะทำอย่างไร ในเวลาที่เรากำหนดอานาปานสติมากขึ้นมากขึ้น การกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกแถวๆนี้ เมื่อเรากำหนดแรกๆจะรู้สึกว่าลมมันหยาบ ลมมันหยาบคือลมที่เรากำหนดอยู่ กำหนดรู้อยู่แถวๆนี้ เมื่อรู้สึกว่าลมกระทบเข้ากระทบออก ติดต่อต่อเนื่องกันนานๆ ไม่ช้า ลมที่เรากำหนดหยาบ จะกลายเป็นลมที่เบา และก็ละเอียด จนไม่สามารถที่จะกำหนดรู้ได้ ในเวลานั้นจิตสงบ จิตเบากายเบาตามลม ลมเบาจิตก็เบา ลมละเอียดจิตก็ละเอียดไปด้วย ในเวลานั้น สติไม่ค่อยมีกำลัง สติที่จะไปรู้สึกลมไม่พอ ในเวลานั้นเราก็จะไปเพลิดเพลินอยู่กับความเบาความละเอียดของร่างกาย ความละเอียดของจิตใจมันสงบ ไม่สามารถที่จะกำหนดลมหายใจได้ ในเวลานั้นเพื่อที่จะเราจะผ่านไปอีกจุดจุดหนึ่งของการทำอานาปานสติ เราต้องพยายามกำหนดรู้สึกลมให้ได้ ด้วยสติ แค่เราวางจิตไว้แถวๆนี้ เพียงแค่รู้สึกว่ามีลมเข้าลมออก เข้าอย่างเดียวก็ได้ ออกอย่างเดียวก็ได้ในเวลานั้น ถ้าจิตของเรายังอยู่แถวๆนี้ รอแถวๆนี้ เดี๋ยวลมมันจะกลับมา ลมที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งคือลมที่ เบามาก ทั้งเบาทั้งละเอียด เบากว่าเดิมอีก แต่ถ้าเราสามารถกำหนดรู้ลมที่เบาและละเอียดตัวนี้ได้ สมาธิดีขึ้น ถ้าเราสามารถกำหนดลมที่เบาละเอียดนี้ได้ติดต่อต่อเนื่องกันนานๆ เมื่อออกจากสมาธิกายก็เบา ใจก็เบา เดินก็ค่อยๆ พูดก็ช้า จิตละเอียด สมาธิเริ่มเกิดเพราะอยู่กับลมที่เบาละเอียด เมื่อออกจากสมาธิไม่อยากพูดแม้แต่กระทั่งเสียงดัง เดินก็ช้า สมาธิมีกำลังมาก ในเวลานั้นถ้าเราต้องการเห็นความก้าวหน้าของสมาธิของตัวเอง เราต้องเพียรพยายามกำหนดลมที่เบา อย่างเป็นธรรมชาติให้ติดต่อต่อเนื่องกันนานๆ ถ้าเราสามารถกำหนดลมได้ติดต่อต่อเนื่องกันนานๆ สมาธิก็จะเกิดขึ้นมา สมาธิที่เกิดขึ้นมาลึกซึ้งมาก ความก้าวหน้าของสมาธิก็คือการกำหนดลมที่เบา และละเอียดนี่แหละ ถ้าเราสามารถกำหนดลมที่เบาละเอียดได้ติดต่อต่อเนื่องกันนานๆสมาธิดีขึ้น แสงปรากฏขึ้นมา อันนี้คือกระบวนการที่ถูกต้อง เมื่อแสงปรากฏขึ้นมาไม่ต้องสนใจ แค่กำหนดลมต่อไป กำหนดลมแถวๆนี้ต่อไปแสงปรากฏที่ไหนที่นั่นที่นี่ก็ตามไม่ต้องสนใจแค่กำหนดลมต่อไป เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่แถวๆนี้แสงที่ปรากฏอยู่ใกล้อยู่ไกลเดี๋ยวก็มั่นคงพอมั่นคงแล้วก็จะมารวมกันอยู่แถวๆนี้ เพียงแค่เรามีโยนิโสมนสิการเพื่อที่จะกำหนดลมหายใจ หรือการเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียวอยู่แถวๆนี้ จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแน่นอนอยู่แถวๆนี้ เพราะเป้าหมายของอานาปานสติคือ แสงที่มารวมกันอยู่แถวๆนี้ ในเวลานั้นเมื่อแสงมารวมกันอยู่แถวๆนี้รวมกับลมเข้าลมออก หลับตาลงไปหายใจไม่ถึงสองคู่บัลลังก์ต่อไป ก็เห็นแสงแล้วแสงก็มาอยู่แถวๆนี้เพราะจิตของเรารวมเป็นหนึ่งเดียว จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ แสงกับลมเป็นอันเดียวกันหายใจเข้าก็เป็นแสงหายใจออกก็เป็นแสง หายใจเข้าเป็นแสงหายใจออกก็เป็นแสง ในเวลานั้นเราก็กำหนดแสงแทนลม เราสามารถกำหนดแสงแทนลมได้ แต่เรากำหนดอยู่แถวๆนี้ ตอนแรกเรากำหนดลมแถวนี้ ต่อไปเมื่อแสงมั่นคงรวมกับลมเข้าลมออกเราจะกำหนดแสงแทนลมแต่กำหนดที่เดิมไม่เปลี่ยนจุดกำหนด เปลี่ยนแค่จิตรู้แสงแทนลม ถ้าเราสามารถรู้แสงแทนลมได้นานถึง2 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมง ในเวลานั้นเราก็ จะบรรลุถึงอุปจารสมาธิได้ ถ้าแสงรวมกับนี้นานๆเรากำหนดแสงได้นานถึง2 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมงครึ่ง แม้แต่เราเห็นนิมิตอยู่แถวๆนี้หรือแสงแถวๆนี้เรากำหนดแสงแทนลม เมื่อแสงมันหรี่ลงมันไม่สว่างเราก็เปลี่ยนจิตไปรู้ลมเพื่อที่ทำให้แสงสว่างขึ้นมานี่คือกระบวนการ ถ้าแสงเริ่มหรี่ให้กำหนดรู้ลม เปลี่ยนแค่จิตแต่อย่าเปลี่ยนจุดกำหนด ลองดูนะ มีคำถามถามได้นะ ลึกซึ้งมาก อานาปานสติ